สวัสดีครับ ไข่น้ำสูตรนี้กินแล้วติดใจมากครับ มาชมวิธีทำได้เลยครับ กระเทียมสับ สับเสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับ ต้นหอมซอย เสร็จแล้วพักไว้ครับ หมูหั่นบางครับ หั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่มากครับ เสร็จแล้วพักไว้ครับ ตั้งน้ำมันครับ เอากระเทียมลงไปเจียวครับ เจียวให้เหลืองหอมครับ เสร็จแล้วพักไว้โดยไม่ต้องแยกกันครับ ไข่ห้าฟอง ตอกไข่ใส่ถ้วยครับ วอร์มกระทะให้ร้อนก่อนใส่น้ำมันครับ ใช้น้ำมันไม่เยอะมากครับ น้ำมันร้อนเอาไข่ลงไปผัดครับ ผัดให้ไข่สุกเลยนะครับ ไข่สุกใส่หมูลงไป ใส่น้ำสะอาด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ พริกไทยป่น พริกป่น ซีอิ๊วขาว ส่วนชูรสก็ตามความชอบเลยนะครับ รอน้ำเดือด น้ำเดือดก็ใส่ต้นหอมกับพริกแดงจินดาซอยลงไปหน่อยครับ ใส่กระเทียมเจียวลงไปครับ พร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ ชิม ชิมได้รสชาติแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ จานนี้อร่อยมากครับ รับประกันได้ เสร็จแล้วใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีมีความสุขครับ